ขับรถบนถนน เฮ้ยเดี๋ยวระวัง
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
รถพลิกแก ไอ้เจ้าแกะดำ
แกทำให้ฉันรถคว่ำนะจ๊ะ
โอ้โห
โห
รถสุดที่รักของฉัน
ไม
ทำไมแก
่
จะต้องชดใช้เจ้าแกะ
อ้า
เหมือนมีคนเยอะมากทุกคน ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปขอความช่วยเหลือนะ เออโทษนะครับ พี่ครับทุกคน เออเออนะป้าลุงอาปู่ย่าตายาย
โอ้ เออ
คือผม
ผมหลงมาครับผม
รถ รถรถรถผมคว่ำอยู่ทางนู้นนะครับ
เออ พี่ช่วยผมก่อนพี่
ผม เออ อ่ะอ้าว
เฮ้ย
คือคือคือจะบอกว่ารถผมคว่ำตรงนู้น
ใช่ใช่ไปช่วยหน่อย
ทางเข้าครับ ไฟลุกวูบวูบวูบ
ใช่ไฟไหม้รถแล้วครับ
พอจะมีใครเอ่อช่วยผมได้ไหมผมผมผมมารบกวนไหมยังไงขอบคุณยายมากนะครับนะที่ช่วยเรานะครับนะถ้าถ้ามีโอกาสผมจะตอบแทนบุญคุณให้คุณยายนะครับ
ช่วย เออ ตอบแทนยังไงครับ
ผมจะจัดให้หนักๆเลยครับมีรูปด้วยกดดูได้นะ
โอเคดูหน่อย
อาร์ ไอ พี แปลว่า
คือตุยแล้ว
ยายแล้วคนที่พาเรามา อะไรวะ อ่ะ อ่ะยาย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  จะต้องโอ้โหตะ
ตามไป
รอด้วย อุ้ยไอ้นั่นมัน
แล้วไปโคตรเร็วอ่ะ
มันไปเลยว้ายใครเนี่ยใครเนี่ย